ท่านคะ ท่านต้องรีบหลบไปก่อนนะคะท่าน
ฉันไปแน่ แต่ต้องจัดการนางทรยศนั่นก่อน ลิสาคนของเราล่ะ
รออยู่ข้างนอกนะคะท่าน
ท่านคะ ดิฉันไปด้วย
ไม่ต้องยุ่ง เพียท้าฉันก็พอ
ท่าน นี่ ฉันต้องสวยเพราะแก ปล่อยให้คลิปหลุดมาได้ยังไง ไม่ได้เรื่อง นี่
ฉันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเหมือนกัน ฉันต้องสวยเพราะคนโง่ๆอย่างแก
สิ่งที่คุณนาตาชาทำถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในแผนของพวกเรา แต่มันก็เป็นการดีทำให้พวกเราทำงานง่ายยิ่งขึ้น สารวัตร เดี๋ยวคุณขึ้นไปที่ห้องทำงาน ในสำนักงานของปัตตภี เก็บหลักฐานทุกอย่างมาให้หมดเอาอย่างละเอียด
รับทราบค่ะ
ที่เหลือ ตามผมมา
ขออนุญาตครับท่าน
เชิญ
คุณจะไม่รอพระเอกหน่อยเหรอ
คุณยังไม่ได้รับสิทธิ์ในการปฏิบัติหน้าที่
ผมมาในฐานะพลเมืองดีครับท่าน
ถ้าพวกเราพร้อมแล้วไปจับปัตตภีกับชลิดากัน ไปตามผมมา
ไป
น้าไม่ต้องกลัวนะ
สารวัตรเผชิญแก้มาถึงแล้ว
ตามไป
แกอาจจะควบคุมได้ทุกอย่าง แม้แต่ความยุติธรรม แต่แกก็เห็นแล้วว่าวันนี้สังคมจะพิพากษาแกเอง
ไม่มีใคร พิพากษาฉันได้ เพราะคนอย่างฉัน มีแต่พิพากษาคนอื่น
บัคกะบูอินเตอร์